ผมกำลังนำเสนอวิธีการเอาชีวิตรอดจากสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลก ผมกำลังเผชิญความท้าทายที่คุณอาจจะอยู่รอดไม่ได้ภายใน1วัน หากขาดทักษะการเอาชีวิตรอดที่มีไม่มากพอ ตอนนี้ผมอยู่ในเกาะที่อันตรายที่สุดที่ชื่อว่าเกาะฮามอย เอ๊ะ รู้สึกว่าเกาะชื่อแปลกๆนะฮามอย เอ๊ะ แปลกจริงๆ ผมสามารถที่จะกินได้ทั้งไอ้หนูหน้าโหด หรือว่าแม้แต่นกผมก็สามารถจะกินได้ หรือแม้แต่งูก็เถอะ ผมกินทุกอย่าง ที่ผมสามารถจะเอาชีวิตรอดได้ ที่ผมทำได้ขนาดนี้ รู้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าผมคือแบกิว สรุปแล้ว ชื่อของลูกพ่อคนนี้ ชื่อว่าอะไรนะ ย้ำอีกทีสิ ผมชื่อแบกิว ผมเปิดตัวขนาดนี้ พ่อยังไม่รู้อีกเหรอ เอ้า พ่อจะไปรู้ได้ไงเล่า พ่อไม่เคยดูแบกิว แบกิวที่เขาแบบอยู่ในทุกสภาพอะเขากินพวกซากพืชซากศพซากอะไรเขาก็กินได้หมดนะเขากินทุกสิ่งบนโลกนี้ เพื่อการเอาชีวิตรอดไงพ่อ โอเคครับพ่อ ถ้าเกิดพ่ออยากกินเนื้ออะไรพ่อถามผมได้ทุกเมื่อเลยนะ ผมจะพาพ่อเอาชีวิตรอดเอง โอเคลูก แหม ชื่อแบกิวนี่โชว์ภูมิจริงเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pixelmon กับผมกันดาลิซึมนะครับใน part ที่ 6 แล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับโอ้โหเรามีตัวบินแล้วนะครับเราจะพากันไปจับโปเกมอนที่แบบว่าแปลกใหม่นะครับพวกร่าง3พวกโปเกมอนที่มันเก่งๆนะครับผมส่วนโปเกมอนเทพเนี่ยน้องๆก็คงต้องแนะนำผมมาแล้วล่ะครับนะว่ามันไปจับยังไงครับโปเกมอนเทพนะครับผมเนี่ยเป็นมือใหม่หัดเล่นมากเลยนะครับ Pixelmon นะครับผมยังไงก็ช่วยให้คำแนะนำกันได้นะครับผม ก็มีคอมเมนต์น้องหลายๆคอมเมนต์นะครับก็แนะนำมานะครับชื่ออะไรครับสรุปแล้วนะครับแบลีฟของผมชื่อแบกิว <laughs> เพราะว่าการชื่อแบกิวนี่มันแบบมันคล้ายกันมากนะครับผมก็เลยพยายามหา intro ที่มันคล้ายแบกิวที่สุดก็คือไปนั่งดูคลิปแบกิวมานะครับผม <laughs> นี่พยายามแล้วนะครับพยายามที่สุดแล้วนะฮะ <laughs> อาจจะไม่ฮาเท่าไหร่แต่ก็โอเคครับพยายามที่สุดแล้วมาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับผมเราจะขี่พีจอตนะครับไปดูนะครับผมโปเกมอนที่เป็นแบบว่าโปเกมอนที่แบบหายากหรือว่าโปเกมอนเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับนอกจากนี้นะครับก็มีน้องบอกมาอีกนะครับบอกว่าให้ผมเนี่ยไปหาบล็อกทรายหรือบล็อกอะไรมานะครับไปทำเกาะกลางน้ำไหนๆผมก็เกิด ocean แล้วนะครับผมเขาบอกว่าให้ผมไปทำเกาะกลางน้ำนะครับแล้วก็เจาะ เกาะกลางน้ำนะให้เป็นเหมือนแบบหลอกเกมเว้ยว่ามันเป็นแบบ เป็นเกาะแก่งนะครับแล้วแบบโปเกมอนแม่งจะ spawn เยอะเว้ยแล้วแบบผมมีโอกาสที่จะได้มินิริวอะไรประมาณนี้โอ้โหต้องขอบคุณคอมเมนต์มากเลยนะครับผมก็จะพยายามทำแล้วกันนะครับนะใครมีเทคนิคอะไรบอกผมได้นะครับ ผมก็จะพยายามอ่านนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่โอ้โหคอมเมนต์กันเข้ามาแบบเยอะมากเยอะมากๆเป็นโปเกมอนที่แบบ เยอะที่สุดนะครับ แทบจะไม่มีคลิปไหนที่จะแบบเยอะเท่าโปเกมอนอีกแล้วครับสำหรับโปเกมอนที่เป็นพวกภาคใหม่นี่ผมจะไม่ค่อยรู้จักนะครับนะ ใครมีตัวไหนที่แบบว่าโอ้โหมันเทพๆในภาคใหม่ๆนี่บอกผมได้นะครับ ผมรู้จักแต่ภาคเก่าๆครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอายุแบบค่อนข้างเยอะครับแก่ครับ นี่แหละคือเหตุผลคือแก่นั่นเองนะครับตามเด็กรุ่นใหม่ๆไม่ทันแล้วครับ เฮ้ยเจอคาบิกอน เย้เฮ้ยเราจับคาบิกอนกันดีกว่าครับ หิวเลยครับผมเจอคาบิกอนที่ผมหิวมากครับผมนึกถึงอะไรฮะนึกถึงบาร์บีกอนครับ เลเวลเท่าไหร่เนี่ยเลเวล46เลยเหรอโอ้โหเราจะสู้ไหวไหมเนี่ย เอาเพื่อนเราออกไปก่อนแล้วกันเนาะเอาคู่หูเราออกไปก่อนแล้วกันมาเจ้าคาบิกอนข้าจะขอจับแกสักหน่อยนึงจะจับได้ป่ะเนี่ยนี่ไงกระโดดถีบไปนี่ไงโดดถีบไปหนึ่งที อย่าตีเราโดดถีบไปอีกทีนึงมันแพ้นะฮะน่าจะแพ้พวกท่ากระโดดถีบโอ้โหทีเดียวตายพระเจ้าเอาตัวอะไรดีเอาตัวอะไรมาสู้ดีเฮ้ยเอาพีจอตออกมาดีจอตดีไงเอาพีจอตกัดไปโอ้โหดูมันกัดพีจอตกลับทีเจ็บปวดตายอีกแล้วครับพีจอตตายอีกแล้วโอ้โหตายไปทีละตัวสองตัวเอาตัวอะไรออกมาแทงดี เอาแบลิฟแล้วกันมาแบกิว แบกิวช่วยหน่อยแบกิวสมโพธตายไปแล้วแบกิวโอ้โหแบกิวตายในทีเดียวไหนบอกว่าเอาชีวิตรอดได้ไง <laughs> เดี้ยงอย่างเร็วอ่ะโอ้โหพระเจ้าแบกิวโอ้โหตายทุกตัวเลยพระเจ้าผมจะจับได้ไหมเนี่ย กิโลดอนออกมาแดกคาบิกอนกันเถอะไปเราจะได้กินบาร์บีคิวกันนั่นบาร์บีกอนยังจะเล่นอีกนะเล่นไปแล้วยังจะเล่นอีกมาจับไปเลยดีกว่าอย่ามัวรอช้าจับไปดิโอ้ยยังไม่ได้อีกเหรอจับไปอีกดีรออะไรจับไปอีกอย่าไปกลัว fail อีกแล้วเหรออุ้ยผมจะตายไปเนี่ยถ้าผมแบบตีมันอีกทีนึงอะ เลือดมันแดงแล้วนะเร็วเร็วเร็วขอจับหน่อยเดี๋ยวมันตีสวนกลับนี่เราตายนะไม่เหลือตัวอะไรสู้แล้วนะเร็ว ได้เถอะ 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 ได้แล้วเย้ คาบิกอนวู้ ในที่สุดก็ได้คาบิกอนเจ้าอ้วนมาแล้วเจ้าอ้วนอยู่ในครอบครัวตัวกลมเลือดมันเยอะมากเลยนะคาบิกอนดูสิครับ เลือด213นะครับโอ้โหค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียว ทีนี้กลับบ้านยังไงครับตายห่ากันหมดแล้วครับผม <laughs> มันแหลมกิ้งครับโอ้โหกว่าจะจับได้นี่ถือกับตายไปแบบ ตายไป5ตัวตายไป4ตัวเลยครับผม คาบิกอนนี่โหดมากเลยนะฮะแล้วแบกิวนี่ผมทำแบบ intro เปิดให้แม่งอย่างดีครับ <laughs> แบกิวนี่ทีเดียวโดนคาบิกอนกระโดดถีบทีเดียวก้านคอหักครับแบกิวตายครับ ไม่อย่าครับผมไม่ได้แช่งแบกิวตัวจริงนะครับ พูดถึงแบกิวลูกผมตายเดี๋ยวเรามาเก็บเลเวลสมโพธให้เปลี่ยนร่างดีกว่าวันนี้ ผมอยากให้สมโพธเป็นร่าง3แล้วอะสมโพธมาก่อนชาวบ้านเขาเลยแต่ตอนนี้เลเวลน้อยสุดอะ เลเวลแทบจะน้อยสุดเลยอะเลเวลเท่าแบกิวนะครับ แต่สมโพธของเราจะต้องเลเวลขึ้นวันนี้แหละมาผมเห็นอาบ็อกตรงนี้ครับผมจัดไปครับ เราต้องสู้อาบ็อกเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนตัวเลยครับผม สู้ไม่ไหวแล้วครับ มาเจอนี่สักหน่อยดูซิว่ามีท่าอะไรบ้างนี่ไง เจอเข้าไปครับ เจอโรเอาเข้าไปโรเอาไป ตอนนี้เราปล่อยท่าไม่ค่อยติดนะฮะเนื่องจากเราชาอยู่นะครับ นี่มันเลเวล24เองนี่หว่า ไปตอนนี้แม่งตอนกลางคืนครับผม เดี๋ยวเราไปบินดูดีกว่าว่าตอนกลางคืนจะมีตัวอะไรนะครับ ที่น่าสนใจเกิดหรือเปล่านะครับผม ออกมาเลยพี่จ๊อดไปเราไปด้วยกันดีกว่า อุ้ยกดพิษโอ้โหตกเลยโอ้พระเจ้า ตกอย่างแรงพระเจ้าช่วย ตัวจะตายแล้วโอ้โห ตกนกตายครับ เหมือนตกม้าตายตอนจบอะไรอย่างงี้ถุยคนละอย่างเลยนะ ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวผีๆนี่ก็ค่อนข้างจะได้เลเวลเยอะอยู่นะ ไอ้ตัวที่เป็นผีๆอย่างเงี้ยครับแต่ไม่รู้ว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่าลองไปดิรออะไร ลองไปครับผมอ้าวลืมเปลี่ยนตัวครับเอาพีจอร์ดออกมาสู้เฉยเลยโปเกมอนออกมาครับเอาตัวอะไรดีนี่แหละคอมบัคเคนนี่แหละ จะสู้อ่ะโอ้โหทีเดียว นี่ไงเอาพีจอร์ดออกมาสู้เอาพีจอร์ดออกมาสู้ นี่ไงเมื่อกี้ทำกับสมโพธเหรอพีจอร์ดยอมไม่ได้ ฆ่าสมโพธเหรอฆ่าสมโพธเกือบตายพีจอร์ดไม่ยอมหรอก พีจอร์ดไม่ยอมเป็นไงล่ะ พีจอร์ดชนะได้อย่างง่ายดายพี่จอร์ดเก่งเหมือนกันนะ เจอแล้วโปเกมอนเซ็นเตอร์รีบไปเลยเร็วสมโพธจะตายอยู่แล้วเนี่ยนายชื่ออะไรเนี่ยเนื้อจอนอีกแล้วเนื้อจอนบอกกูอีกแล้วใช่ไหมสงสัยจะเนื้อจอนทุกที่ครับอุ้ยดูอีวากเนี่ยตัวใหญ่มาก นี่แหละ มันดูตัวใหญ่อะผมชอบอะ มันเบิ่มเบิ่มอะไปเราไปสู้กับอีวากกันดีกว่า อีวากเป็นหินนะครับ ไม่รู้จะสู้ไหวเปล่าลองดู ลองดูอีวากมา เผามันเลยอีวาก เผาอีวากอีวากเป็นหินนะอีวากมันไม่ค่อยโดน ท่าของเราโอ้ยแต่ใช้อันนี้กระโดดถีบมันได้อยู่ฮะ fighting เข้าอยู่ เยี่ยมอีวากด้องไปเลยครับ อีวากนี่ก็ค่อนข้างได้เยอะอยู่นะ EXP เฮ้ยพวกนี้นี่บันกีลาสป่ะเนี่ย ที่มันจะเปลี่ยนเป็นบันกีลาสเปล่าน่าจะใช่นะ จับสักตัวดีไหม ลองดูแล้วกันเนาะ น่าจะใช่นะไอเนี่ยที่มันเปลี่ยนร่างเป็นบันกีลาสอะครับ เอาตัวไหนดีเอาตัวนี้ไหม นี่ไงซัดไปดิ ซัดไปเลยเพื่อน โหเข้าแค่นี้พระเจ้าตายเลยอย่างเร็ว <laughs> โหดมากอะมาแบลิฟ แบลิฟสู้เขา แบกิวตายอีกแล้วอย่างเร็ว <laughs> อุ้ยเลเวลมันเยอะไปอะผมก็ลืมตัวลืมใจแหมมาสู้กับเลเวลแม่งโคตรเยอะ นี่ไงเจอท่ามังกรเข้าไปรู้เหลืองรู้เหลืองทีนี้รีบจับเลยครับผมมันเลือดแดงแล้วฮะ จับแม่งเลยครับรออะไรครับ ได้เถอะได้เถอะใช่ป่าวะตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมจับแล้วล่ะโดนเฮ้ยแต่ทำไมไอ้นี่มันเก่งจังวะ ผมรู้สึกว่ากิราดอสเราเก่งมากอะเลเวล24แต่แบบ โจมตีใครก็เข้าอะครับ โหดมากเลยตอนเป็นคอยคิงนี่หลู่เรื่องอะครับ พอเป็นกิราดอสปุ๊บโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ จับไปอีกครับ รออะไรครับ จับยากเหมือนกันนะครับเนี่ย เราคงต้องทำโปเกบอลที่แบบว่าเข้าทางกันนะครับได้มาแล้วครับผมเรียกว่า53ครับ ไม่ธรรมดานะครับผม แจ่มแมวครับได้มาเวลได้มาเวล ลองดูครับ โดดถีบมันไป เฮ้ยรถอยู่รถเยอะอยู่โอ้โหเราก็เยอะเหมือนกันฮะ โดดถีบได้แรงสุดแล้ว โอ้ยอย่า ถีบเราโอเคเราถีบมันเราชนะครับโอ้โห level up เลยครับผมได้ท่า Quick Attack มาครับเอาแทน ท่าแรกก็ได้นะครับเพราะว่าการโจมตีเท่ากันนะครับแล้วก็เป็นท่าที่แบบโจมตีแบบเป็นท่าปกติเหมือนกันนะครับ ไม่ซีเรียสครับลองดูก็ดีเหมือนกันนะเฮ้ยตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยผมไม่รู้จักกับตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะเป็นภาคใหม่นะ เหมือนเป็น ม้ายูนิคอร์นหอย ม้ายูนิคอร์นหอยคือตัวอะไรวะไม่รู้จัก จับไว้ก่อนดีไหม นี่ไงซัดกันไปครับเอ้ยใจเย็นพอแล้วพอแล้วอ้าวชิบหายแล้วป้าบตายไปเลยโอ้โหตัวเมื่อกี้เสียดายว่ะเราไม่รู้ไอ้ท่าเมื่อกี้มันผมไม่ทราบนะครับว่าท่าเมื่อกี้มันโอ้โห รัวขนาดนั้นนะครับถึงแล้วหวัดดีจอนขอบคุณนะจอนที่ช่วย กิ้งเรียบร้อยขอบคุณนะจอน จอนชาวไร่นี่แบบ เป็นคนดีมากนะครับผันตัวจากการเป็นชาวไร่มาเป็นผู้รักษาโปเกมอนนับถือเขาจริงๆนะบักจอนนะครับทำได้ทุกอาชีพจริงๆนะครับ แต่คงจะถนัดเป็นชาวไร่นะครับผมนอกจากจอนจะเป็นชาวไร่นี่จอนยังเป็นพ่อฝรั่งอีกนะครับเคยได้ยินไหมครับ จอน จอนจอนนะสมัยก่อนนะครับ <laughs> จอนแม่งรวมมิตรมากเลยทำไมมีแต่คนชื่อจอนนะ เฮ้ยอันนี้ปราสาทอะไรเนี่ย น่าสนใจมากครับ เป็นปราสาทร้างเหรอ อุ้ยมีโปเกมอนผีอยู่เว้ย เฮ้ยเวล32เว้ยพอได้เว้ยลุยไปเลยมาเจอกันหน่อยทืบมันไปสมโภชลูกพ่อ โดดถีบมันดิสมโภชดีมากสมโภชสุดยอด เรียบร้อยครับ ตัวอะไรวะมองไม่เห็นเป็นตัวนก นกบินบิน นกบินบินทำอะไรดีโดดถีบมันหมดนะครับไม่สนใจโดดถีบตลอด โอ้ยแต่เขาปล่อยใส่เราแรงเหมือนกันนะ เรียบร้อยชนะไปครับ กับโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกแล้วจอนบอกมึงมาอีกแล้ว จอนบอกว่าโอ้โหเนี่ยมารับ job พิเศษแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปทำไร่แล้วต้องหาพวกร่างสองนะครับจะขึ้นเยอะฮะขึ้นเป็นพันอยู่นะโปเกมอนป่า อย่างเช่นเนี่ยครับน่าจะขึ้นเยอะอยู่ เอาเลยครับโดดถีบมันไปเลยฮะ มันแพ้โดดถีบเราแต่เราก็โดนมันเยอะเหมือนกันเพราะมันเลเวลเยอะมากครับ มาสู้ไปสมโภช ลูกพ่อเก่งมากนี่แหละ ขึ้นเป็นพันแบบนี้แป๊บเดียวก็อัพครับอีกแค่เร็วเดียวเท่านั้นกับโปเกมอนเซ็นเตอร์เร็วเร็วเร็วจะเปลี่ยนร่างแล้วสมโภชลูกพ่อโอ้ยพ่อรู้สึกตื่นเต้นกับลูกพ่อจริงๆเลย ส่วนธาตุพืชแบกิวเนี่ยเราคงต้องจากกันแต่ไม่เป็นไรครับแบกิว พ่อจะให้แบกิวเนี่ยเปลี่ยนร่างแน่นอน part หน้านะครับแบกิวจะต้องเปลี่ยนร่างครับ เราจะเก็บตัวทุกตัวไว้ เราตั้งชื่อแบกิวแล้ว ถึงจะขี้แพ้ก็เถอะ ไม่เป็นไร แบกิวต้องสู้ลูกพ่อโดดถีบมันไปมิสเตอร์ไม เฮ้ยเต็มเลยนี่ตัวอะไรเนี่ย น่ารักคิกขู่มาก หูเลเวล64เลยเหรอ โหดไหมเนี่ย น่าจะโหดอยู่นะเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าไอ้พวกนี้มันเก่งไหมอ่ะ พวกตัวใหม่ๆนี่ผมไม่รู้เลยจริงๆอ่ะ หน้าตาแม่งน่ารักมากจะไปโปเกมอนเซ็นเตอร์เหรอมึงเจอกูฆ่าหน่อยละนี่ไงเลเวลต้อง64ตัวนี้แม่งโหดมากครับ โอ้ทีเดียวล้มเลยพระเจ้า แบกิวลูกพ่อ ออกมาสู้เขาแบกิว แบกิวอีกแล้วแบกิวบอกกูอีกแล้วเหรอ กูก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะทำไมต้องให้กูมาสู้ตลอดเลย นี่ไงแบกิวบอกว่ากูนอนหลับอีกแล้วครับท่าน ลาก่อยแบกิว นี่ไงท่ามังกรเอาเลยกระดอนลูกพ่อ เก่งอยู่แล้วลูกพ่อ สบาย ซัดไปเลยลูกพ่อ หลู่เรื่อง โอ้โหลูกพ่อก็ตายอีก ตัวไหนดีล่ะทีนี้ นี่แหละสายฟ้า ช็อตมันไปเลย คือต้อง 5,000 พระเจ้าโอ้โหโคตรเสียดายไม่งั้นแม่งอัพไปแล้วฮะ บล็อก30เอาหมดนะครับจังหวะนี้เผามันไปเลย เผามันไปเลยเพื่อน นี่ไง Quick Attack เผามันไปเพื่อนดีมากชนะ บล็อก45เผามันไปลูกพ่อ เผามันเบาเหลือเกิน โดดถีบมันไป โดดถีบก็ยังเบาอยู่ลูกพ่อสู้ไม่ไหวหรอกพ่อรู้ว่าลูกสู้ไม่ไหวอะต้องเอาสมเพศออกมาสู้สมเพศซัดมาเลยสมเพศ สมเพศเก่งอยู่แล้วสมเพศสมเพศเกือบตายแล้วสมเพศสมเพศอีกนิดเดียว สมเพศตายก่อนนะ <laughs> มาแบกิว part นี้แบกิวยังไม่ชนะสักตัวเลยนะดีมากแบกิวชนะไปแล้ว1ตัว เปลี่ยนร่างแล้วสมโภชเย้ในที่สุด ภารกิจ part นี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดีโอ้ยค่อยชั่วหน่อยโอ้ชีวิตนะครับ กว่าสมโภชจะแปลงร่างโอ้พ่อนี่เหนื่อยกับสมโภชมาก สมโภชลูกพ่อ ตัวใหญ่มากเลยสมโภชโคตรเท่ในที่สุดลูกพ่อก็เปลี่ยนร่างสักทีขอดูหน้าตาลูกพ่อให้ชัดเจน พ่ออยากเห็นหน้าตาลูกแล้ว มีท่าใหม่ด้วยเป็นท่าไฟด้วยครับ สุดยอดท่าไฟใหม่แรงกว่าเดิมครับแต่ทำไมหัวลูกดูเล็กๆแปลกๆดีมากลูกพ่อแปลงร่างแล้ว เรากลับบ้านด้วยกันดีกว่า มาเตะวัวให้พ่อดูหน่อยลูก เตะวัวเตะวัวทำร้ายคนอ่อนแอเตะวัวหน่อยอย่างนั้นแหละลูกพ่อสุดยอด มาขอลองหน่อยขอลองหน่อยนี่ไงเจอลูกพ่อกระโดดถีบไปดิรออะไรแล้วเนี่ยเจอธาตุไฟไปเรารู้เรื่อง มาขอแก้แค้นคืนหน่อยแพ้หลายรอบเก็บกดไงเก็บกดเขาจะลมป่ะ นี่ไงเตะไปดิเตะไฟตายหากันหมดครับ การคอหักครับลูกพ่อเก่งมากลูกพ่อ นกลูกพ่อก็ฆ่า แม่งหมดนะครับเลเวลน้อยๆโดดถีบขาคู่ไปครับ หลู่เรื่องอะขอให้ พ่อได้จับ37 37เร็วอุ้ยมันจับในน้ำมันจับยากจังวะ โอ้โคตรเซ็งเลย ขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบกเขาคงอยู่ริมน้ำอะ เร็วผมชอบตัวนี้เดี๋ยวมันหายเร็ว ไปไหนแล้วให้มันได้สักทีเถอะไม่สนใจครับได้เถอะได้เถอะได้เถอะชอบตัวนี้ชอบขอเถอะ ได้ จับไปอีกทีดิเนี่ยใช้โปเกบอลนี่แหละ มีเยอะฮะไม่สนใจค่อยทำใหม่ก็ได้แบกิวอย่าเก่ง อุ้ยตกใจด้วยว่าแบกิวอยู่ดีจะมาเก่งนะครับฆ่าไอ้นี่ตายทีเดียวอะไร มาจับให้ได้แล้วเราจะไปแล้ว part นี้ยาวแล้วเนี่ย เล่นมานานมากแล้ว part นี้เร็ว อ้าวชิบหายแล้วแบลิฟล้มไปนอนกองกับพื้นพระเจ้ามาเรามีพี่แท้งอยู่พี่แท้งเราคนนี้แท้งดี จับไปดิโปเกบอลก็ได้ไปสลับลูกไปเลย เรามีตัวแท้งอยู่อย่าไปกลัวแตกอีกแล้วครับผมโหยผมต้องทำอะไรที่มันเอาไว้แบบจับตัวเก่งๆแล้วล่ะต้องทำบอลที่เหมาะกับลักษณะมันนะครับ ถ้าไม่เหมาะกับลักษณะมันเราก็จะไม่ได้นะครับมันจะจับยากมาก ได้แล้วเย้จบแล้วเนี่ยเย้เย้ดีใจอ่ะอุ้ยผมชอบตัวนี้ผมไม่รู้มันเก่งไม่เก่งผมไม่สนแต่ผมชอบแค่นั้นแหละ นะเราจะจับด้วยความชอบเราจะไม่จับด้วยความเก่ง ตอนนี้เราก็ได้3ตัวนี้มาใหม่นะครับผมก็มีลาพัสนะครับผม มี สมโพธร่าง3นะครับแล้วก็คาบิกอนนั่นเองนะครับนะก็ได้มาพอสมควรนะครับวันนี้นะครับก็ได้ทำอะไรพอสมควรนะครับผมยังไงก็ นะครับฝากติดตามชมกันต่อไปนะครับอยากให้ผมทำอะไรต่อก็บอกได้นะครับอยากจับตัวอะไรก็บอกได้นะครับผมก็จะจับพยายามหาพยายามจับมาแล้วกันนะครับนะตอนนี้ก็ได้มาประมาณนี้นะครับผมสพัดนี้นะครับผมอยากได้ชื่อของคาบิก้อนครับผม ขอชื่อของคาบิก้อนนะครับนะยังไงก็ฝากตั้งชื่อให้คาบิก้อนผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมลาก่อยครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ
วันนี้เป็นวันที่ร้อนละอุเหลือเกิ
แล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลยอย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
นเลยนะครับแต่เดี๋ยวมีตัวอะไรมาอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนายเป็นใครเนี่ยโอ้ พาราซอ โอ้ my god นี่ฉันอยู่ในโลกทะเลทรายที่เป็นยุคดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ยวันนี้อยู่กับเกม Ark Survival นะครับผมกับผมกันดาริซึมเองนะจ๊ะมาคนเดียวนะครับโดดเดียวเดียวดายในท้องทะเลปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
โย่